วันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพที่เมืองจีนกันหน่อยนะครับ เกิดเหตุฝนตกหนักนะครับ สามวัน สามคืน แล้วก็มีน้ำท่วมใหญ่นะ
ค่ะ
คือน่ากังวลใจมาก เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมีการวิเคราะห์กันด้วยว่าอุทกภัยครั้งใหญ่เนี่ยในโลกใบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นถี่ขึ้น
อืม ค่ะ
ขณะที่บ้านเราฝนฟ้าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มาติดตามพยากรณ์อากาศไปพร้อมกันครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้ภาพที่จีนค่อนข้างน่ากลัวนะคะ คนที่ใช้บริการรถไฟใต้ดินอยู่เนี่ยค่ะโหน้ำเอ่อขึ้นมาสูงมากจริงๆนะคะวันนี้คุณผู้ชมติดตามข่าวพร้อมๆกับเราค่ะ
ใช่ครับ อืม ครับ
ผ่านทางหน้าจอ TNN ช่อง สิบหก และโซเชียลมีเดียหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ
มาเจอมาคุยกันได้เลยนะครับ ร่วมกันกับเราทั้งสองคนจัดรายการครับ ส่งความคิดเห็นคำถามมาได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage ของเรา TNN Live ครับ ตอนนี้ Live แล้วนะครับ สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันได้ครับ
YouTube ติดตามได้ที่ TNN ออนไลน์ค่ะ รวมไปถึง ไลน์ Official ของเรานะคะ อ่านข่าวผ่านสมาร์ทโฟนได้ตลอดทั้งวันค่ะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้เป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่ภาพผลกระทบที่เกิดขึ้นจากฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ หนึ่งพัน ปีของจีนกันก่อนเลยครับ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพมุมสูงนะครับ เป็นภาพจากโดรนหลายลำนะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้เลยว่าน้ำเนี่ยมันท่วมทั่วเมือง สุดลูกหูลูกตา สร้างความเสียหายอย่างหนักในเมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนานของจีน ระดับน้ำที่ท่วมสูงประมาณ หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร ถึง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับ คือประมาณอกอะของผู้ใหญ่ ถ้าเด็กเดินอยู่นี่ก็คือจมเลยนะครับเนี่ยเจ้าหน้าที่จีนระบุว่ามีประชาชนมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนคนได้รับความเดือดร้อนทั่วเหอหนานเลย สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าวัดเส้าหลินที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกด้านวิทยายุทธจีน ตั้งอยู่ในเมืองเจิ้งโจว อยู่ทางตอนเหนือของเมืองครับ ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ น้ำท่วมหนักนะได้รับผลกระทบตามๆกันเลย ส่วนยอดผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยครั้งใหญ่ในมณฑลเหอหนานและเมืองเจิ้งโจวซึ่งเป็นเมืองเอก หลังจากเกิดฝน หนึ่งพัน ปี อันนี้ได้สมญานามเลยนะครับ ฝนพันปี ก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า คนแล้ว รวมถึงผู้เสียชีวิต สิบสอง คนในรถไฟใต้ดินที่ถูกน้ำท่วมในเมืองเจิ้งโจวด้วย แล้วก็มีผู้สูญหายตอนนี้ เจ็ด คนด้วยกันครับ ด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือฝนตกหนักแล้วน้ำมาเร็วฉับพลันขนาดนี้ทางกองทัพจีนตัดสินใจระเบิดเขื่อนหนึ่งแห่งนะครับที่เมืองลั่วหยาง เพื่อระบายมวลน้ำมหาศาลให้มันเปลี่ยนเส้นทางของน้ำท่วมให้ไหลไปทางอื่นแทน ไม่ให้มันทะลักเข้าท่วมซ้ำเติมในเมืองเจิ้งโจวได้อีกสำหรับมณฑลเหอหนานอยู่ในภาคกลางของจีนครับเป็นหนึ่งในมณฑลที่มีประชากรอาศัยกันอยู่
区院内积水也是比较深的。
หนาแน่นที่สุดเลยนะครับ
呃，刚才我们的呃记者也是紧。
ด้านนายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ส่งจดหมายถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิต และความเสียหายหนักที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยใหญ่ในจีนครั้งนี้ครับ น้ำท่วมใหญ่ในเมืองเจิ้งโจวเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับทำให้เกิดน้ำท่วมในรถไฟใต้ดินแล้วก็สถานีรถไฟใต้ดินที่มีประชาชนติดอยู่ในระบบรถไฟใต้ดินที่น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาท่วมในโบกี้รถไฟสูงถึงหน้าอกเลยนะครับสถานการณ์ล่าสุดในเจิ้งโจวและเหอหนานฝน หนึ่งพัน ปีที่ตกลงมา สาม วันแล้วเนี่ยยังไม่หยุดตกเลยครับนอกจากนี้พยากรณ์อากาศล่าสุดจากสำนักอุตุนิยมวิทยาเมืองเจิ้งโจวยังเตือนด้วยว่าจะมีฝนตกลงมาซ้ำเติมอีกทั่วเมืองเหอหนานต่อเนื่องไปอีก สาม วันก็คือตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เขื่อนและอ่างเก็บน้ำหลายแห่งระดับน้ำเต็มล้นถึงระดับอันตรายแล้วอันนี้เป็นสัญญาณที่น่ากลัวมากนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบบริหารจัดการทำงานแข่งกับระดับน้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้แหละครับ ส่วนในเมืองเจิ้งโจวซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและศูนย์การขนส่ง ทุกอย่างตอนนี้เป็นอัมพาตครับคุณผู้ชมหลังน้ำท่วมหนักบนถนนรางรถไฟการคมนาคมขนส่งการติดต่อสื่อสารรวมไปถึงน้ำประปาหยุดชะงักทั่วทั้งเมืองรวมไปถึงระบบรถไฟใต้ดินที่ถูกน้ำท่วมหนักจนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากก็หยุดวิ่งรวมไปถึงรถไฟบนดินทั้งหมดนะครับคือตอนนี้ทุกอย่างเป็นอัมพาตหยุดวิ่งหยุดให้บริการครับ อย่างไรก็ตามไฟฟ้าที่ดับทั่วเหอหนานกลับมาใช้ได้แล้วนะครับเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังการไฟฟ้าของจีนระดมช่างไฟฟ้ากว่า สี่พัน คนนะครับรีบเข้าไปซ่อมแซมวงจรไฟฟ้าที่เสียหายจากน้ำท่วมนะครับต้องจับตาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างใกล้ชิดกันต่อไปครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook TNN Live หรือติดตามช่องทางอื่นๆได้สะดวกง่ายดายแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะครับ